ครับผมวันนี้ผมก็มี ของดีมาเสนอนี่ก็คือนี่เลย กระบองสองท่อน มันเป็นตัวที่เอาไว้ซ้อมครับผมคือมันเป็นโฟมทั้งสองข้างนะครับผมไส้ในก็เป็น PVC ก็คือไม่มีแรงอัดไม่มีแรง กระแทกอะไรที่ทำให้คุณต้องเจ็บสาหัสมันเป็น ตัวซ้อมที่น่าใช้สำหรับคนที่อยากจะลองหัด ควงกระบองสองท่อนเพราะว่า นะฮะไม่เจ็บ ไม่เจ็บ รับรองคุณก็ กล้าเล่นแล้วคุณก็จะเป็นโปรกระบองสองท่อนเอาไว้ควงโชว์สาวก็ยังได้เลย มาดูกัน น้ำหนักก็จะเบากว่าของจริงนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับตัวซ้อม นะฮะ เฮ้ยมองคนนี่ขายของ ครับผมขอแนะนำ แกไม่ต้องสูงก็ปวดหัว พอแล้ว